อ่าโอเคครับสำหรับคลิปที่สามนะครับ กับการพิชิตภารกิจของ dungeon นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาต่อ อ่าพิชิตภารกิจของเนโคนะครับ ผมก็ จะทำได้ถึงแค่สร้างรูปปั้นนะครับ สำหรับเคลียร์ชั้น บี สิบสอง เนี่ยมันยากเกินไปนะครับสำหรับเนโคนะครับ อ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็มาดู ภารกิจแรกของเราก่อนนะครับ ก็ดูข้อมูลกลยุทธ์ของเนโคเหมือนเดิมนะครับ กดดูข้อมูลนะครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ห้ามการฟื้นฟูนะครับ กับ บอสนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ รับตัวนี้มาครับ ผมก็แนะนำให้ไปด่านที่หนึ่งเนาะ แต่ผมก็ได้ปั้นตัวนี้มาแล้วนะครับหกดาวนะครับ ผมก็จะ ใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ ง่ายๆเลยก็ไปที่ชั้น สัก บี สาม บี สอง ก็ได้ครับ ใส่ไปเลย อ่าถึงตรงนี้ผมก็แนะนำให้กดมือนะครับ เพื่อเก็บ skill สองของฮาปูธาตุไฟไว้นะครับ อ่าถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ skill สองนะครับ เพื่อเป็นการห้ามหิ้วนะครับ แล้วเราก็กด auto ได้เลยนะครับ ภารกิจต่อไปนะครับเคลียร์เนโคชั้นสามขึ้นไปนะครับ ในโหมด auto นะครับ ชั้น บี สาม อ่าโอเคครับจบแล้วนะครับ ภารกิจต่อไปนะครับใช้เอฟเฟกต์ลดความเร็วการโจมตีกับราชาโพลิสนะครับก็คือลดพลังโจมตี อ่าลดความเร็วการโจมตีของบอสนะครับ เดี๋ยวเราไปชั้นอ่า บี เจ็ด ครับก็กด auto ไปก่อนเหมือนเดิมนะครับ อ่าพอถึงบอสนะครับเราก็กดมือกันก่อนนะครับ อ่าบอสก็ติด slow ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็กด auto ได้เลยนะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ภารกิจต่อไปนะครับเคลียร์เนโค ชั้น บี ห้า ขึ้นไปนะครับ ด้วยโหมด auto โดยไม่รับความช่วยเหลือจากเพื่อนนะครับแล้วก็ไปเคลียร์ชั้น บี ห้า นะครับ อ่าชั้น บี ห้า นะครับ โอเค อ่าจบแล้วนะครับ แล้วก็มารับรางวัลนะครับ อ่าภารกิจต่อไปนะครับ สร้างรูนปณิธานนะครับ ผ่านการสร้างรูนสูง จากอาคารสร้างนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมครับ มารับของรางวัลก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่อาคารสร้างนะครับ ปณิธานเป็นรูนตัวไหนนะครับ นี่ครับ คือก็คือรูนวิวนะครับ สร้างถาดสูงหนึ่งอันนะครับ โอเค ภารกิจต่อไปนะครับ เคลียร์เนโคนะครับ ชั้น บี เจ็ด ขึ้นไป โดยโหมด auto นะครับ โดยไม่รับความช่วยเหลือจากเพื่อนนะครับ แล้วก็ auto ชั้น บี เจ็ด นะครับ สำหรับทีมก็ใช้ทีมตามนี้ได้เลยนะครับ ส่วน rune นะครับ rune ก็จาก rune จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ใส่ rune แวมก็เหมือน rune ลงมังกรธรรมดานะครับ rune นี้นะครับ อันนี้ก็ rune ธรรมดานะครับ ส่วนตัวฮาปูนะครับ ผมก็โยก rune จากอาเฟรี่ หรือว่าน้องฟานธาตุแสงนะครับ มาใส่ให้น้องฮาปูธาตุไฟนะครับ หรือเราจะใส่เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ โอเค <coughs> ตอนนี้ผมก็เสียงแหบแล้วนะครับ ผมทำสามคลิปติดกันเลยครับ ทุกคนดูเวลาครับ ตอนนี้ก็ตีหนึ่งนะครับ อ๋อ อินุธาตุมืด ดองนะครับ จะผ่านไหมเนี่ย อ่าก็ยังผ่านนะครับ อ่าสำหรับภารกิจต่อไปนะครับเคลียร์เนโครโพลิสนะครับชั้น บี สิบ ขึ้นไป ให้ครบสิบครั้งโดย การสู้ต่อเนื่องนะครับ อ่าสำหรับเนโคนะครับผมก็แนะนำให้ใช้อ่าเพื่อนช่วยนะครับ สำหรับใครที่ยังเวลไม่ถึงห้าสิบนะครับผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย ไปหาอ่าแพนด้าเนาะ เป็นแพนด้าธาตุไฟหรือธาตุลมก็ได้นะครับ จากอาอาจารย์เนาะ แล้วก็เข้ามาหมวดนี้นะครับ สังคมนะครับ แล้วก็เป็นเพิ่มอาจารย์และลูกศิษย์นะครับ แล้วก็มาหาเพิ่มนะครับที่เป็นแพนด้านะครับ อ่าส่วนเรื่องรูนนะครับ รูนอินุมืด ผมจะโยกรูนตัวนี้นะครับไปใส่ให้แวมไพร์นะครับ แวมไพร์ผมจะใส่เป็นรูนตัว A นะครับส่วนรูนดูดเลือดนะครับผมจะมาใส่ให้อินุมืดนะครับ เพื่อพลาดการโจมตี อาด่าน ด่านลูกน้องนะครับ อินุเนี่ยชอบไปตี skill สามนะครับใส่โกเลมนะครับอินุก็จะตายเองนะครับ ทีมนี้ก็ auto ได้ยาวๆเลยนะครับ ให้ลงแค่ชั้น บี สิบ พอนะครับแล้วก็เอาแพนด้าไปหนึ่งตัวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรูนตัว A นะครับ อินุมืดก็จะเป็นรูนดูดเลือดนะครับดูดเลือดโต้กลับนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ดึงรูนมาจากฟานนะครับ หรือจะเอาฟานใส่ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ อ่าอย่าลืมตรงนี้นะครับ Energy นะครับ ให้เกินแปดสิบขึ้นไปนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ภารกิจของเราก็ ผ่านแล้วนะครับ นี่นะครับรูนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ สร้างรูปปั้นนะครับ ไปที่อาคารสร้างนะครับ แล้วก็นี่นะครับ อ่านี่ผมหายังไม่ ยังไม่ครบนะครับ สำหรับ บี สิบสอง ก็เอาไว้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอขอตัวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ